กี่รอยคะ ไหนนับซิกี่รอย เจ็ดรอยใช่ไหมลูก โอ้โห มันตัวอะไรนะ เด็กๆคิดว่าตัวอะไรเนี่ย Bear ใช่ไหมคะ อ่าหมีถูก ถูกต้องไหมนะ ถูกต้องไหมนะ ต้องให้หน้านี้เป็นหน้าเฉลย ติ๊งตอง คืออะไรคะ คือหมี หมีขั้วโลกด้วยใช่ไหมคะ เอาละเด็กๆ การละครั้งหนึ่ง ก็น่าจะนานพอสมควรนะนะ นะคะเนาะเด็กๆเนาะ ก็มีแม่หมี ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องใบบัว เป็นแม่หมี ออกมาด้วยความสดชื่นร่าเริงแจ่มใส เพราะว่าตอนนี้เป็นหน้า winter อ่ะร่าเริงหน่อยค่ะแม่หมีร่าเริงแม่หมีร่าเริง <laughs> แม่หมีร่าเริงนะคะ แม่หมีค่ะน้องใบบัวนะคะ กับเอ่อแม่หมีตรงนี้กับน้องเวียงพิงเป็นลูกหมี polar bear เย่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 ลูกหมี polar bear ค่ะ ทั้งสองตัวนี่นะคะ หน้าหนาวทุกคนอยู่ในถ้ำค่ะ มันหนาวมากเลยเนาะ winter เนาะมันหนาวเนาะอยู่ในถ้ำแต่สำหรับหมีขั้วโลกแล้ว ช่วงหน้าหนาวที่สัตว์ต่างๆเขาหนาวหมีขั้วโลกเนี่ยโอ้หรือได้เวลาที่เราจะไปสำรวจโลกใช่ไหมสองแม่ลูกนะคะ ก็พากันสำรวจโลกที่หนาวเย็นอย่างมีความสุขอ่ะคุยกันหน่อยค่ะแม่หมีลูกหมี หน้าหนาวนี้ไปเที่ยวไหมจ๊ะอ่ะก็เลือกได้หมดเลย แม่หมีจะพูดก่อนหรือลูกหมีจะพูดก่อนก็ได้ ไปชวนไปเที่ยวชวนไปเที่ยว
แม่หนูอยากไปเที่ยวอ่ะ ได้สิ
โอ้ใจง่ายเนาะ <laughs> แม่ก็อยากไปเที่ยวอยู่แล้ว แม่ก็ใจง่ายมากเลยนะคะอ่ะเด็กๆค่ะแม่จิ๊บขออาสาสมัครหนึ่งคนมาจับหมีสิมาจับตัวหมีสิเด็กๆจะรู้ว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ไหนใครอยากจับตัวหมีตัวนี้บ้างอ่าตัวละครของเราหยุดก่อนนะตัวละครของเราต่อเป็นเราเป็นซีลค่ะ เราเป็นซีลเป็นแมวน้ำค่ะรับบทแมวน้ำมาเลยลูกอ่ะเดินออกมาลูกลดออกมาหนูชื่ออะไรคะ
ชา ช้อนชา
ช้อนชา ช้อนชาค่ะหนูจับตัวแม่หมีสิลูกหนูลองจับสิรู้สึกยังไงบ้างคะ
นุ่ม นุ่ม
นุ่มลองจับตัวลูกหมีสิลูกเป็นไงคะ
นุ่ม
นุ่มค่ะเด็กๆเพราะว่าช้อนชารู้ไหมคะว่าหนังสือเนี่ยเขาเรียกว่า Touch and Feel ค่ะเป็นหนังสือสัมผัสนั่นเองขอบคุณน้องช้อนชามากเลยนะลูกนะโอเคค่ะโอ้โหเราก็แม่หมีลูกหมีเขาอยากไปเที่ยวแล้วเราก็ไม่เข้าไปสักทีอ่ะเชิญเลยจ้าเชิญเล่นหิมะเลยจ้าอ่ะเล่นหิมะด้วยความสนุกสนานค่ะแม่หมีลูกหมี เล่นกันสุดเหวี่ยงสุดติ่งกระดิ่งแมว เล่นกันสนุกมาก โยน โยน โยนหิมะ โอ้ลูกลูกหมีตัวใหญ่กว่าแม่หมีอีกนะตอนนี้ <laughs> ลูกหมีอะโยนหิมะโยนหิมะ สนุกเหลือเกิน สนุกเหลือเกินอ่ะบอกหน่อยค่ะ ลูกหมีบอกหน่อยค่ะว่าสนุกเหลือเกิน
สนุกมากเลย
สนุกมากเลยอ่ะแม่หมีบอกว่ายังไงต่อคะอ่าเดี๋ยวลูกหมีจะหายนะ บอกลูกหมีว่ายังไงเอ่ย
ไปเล่นกับเพื่อนได้นะแต่ห้ามไปเล่นไกลเดี๋ยวหลง
อ่าได้ยินไหมคะ ไปเล่นกับเพื่อนได้นะ แต่ห้ามไปเล่นไกลเดี๋ยวจะโอ้นึกว่าเดี๋ยวจะสนุก ไม่ใช่เนาะเดี๋ยวจะหลงนะคะ แม่หมีเดี๋ยวจะหลง แม่จากนั้นแม่หมีก็ปลีกตัวไปนั่งจำศีลเออแม่หมีจำศีลนะคะ ลูกหมีสนุกใหญ่เลยอ่ะเต้นหน่อยเต้นหน่อยโอ้โหตอนนี้ไม่มีแม่
บ๊ายบาย
เวลาที่ไม่มีแม่มีพ่อคอยห้ามเราทำไงคะสนุกไหมเลิงล่าเลยทีนี้เลิงล่าเลยนะคะ เล่นใหญ่เลยจนกระทั่งมาถึงบ่อน้ำแห่งหนึ่งนะคะท่ามกลางหิมะค่ะ มาแล้วมาแล้วอ่าอ่าอันนั้นคือตัวอะไรคะอันนั้นคือตัวอะไรคะ แมวน้ำอ่ะตัวอะไรคะซิลมันมันก็น่าสงสัยอยู่ค่ะ เพราะว่าในหนังสือเห็นแต่หางแบบนี้ค่ะ ก็เลยไม่รู้ตัวอะไรคือตัวอะไรลูกซีลนั่นเองนะคะ ตัวซีลอ่ะกระโดดเลยค่ะซีลกระโดดยกยกแยกแยกโอ้โอ้โอ้หมุนหมุนเออล่าเริงสุดขีดนะคะ จากนั้นเจ้าลูกหมีก็เจอกับซีลค่ะ ลูกหมีก็เลยทักทายเจ้าซีลว่า
ฮัลโหลแมวน้ำ เธออยากเล่นกับฉันไหม อยากสิเราไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยเนาะ ฉันรอเธอออกมาตั้งนานเลยนะ ถ้างั้นเรามาเล่นด้วยกันเถอะ
อ้าวว่าแล้ว
โอเค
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 มาจากนั้นเจ้าซีลนะคะก็จับเจ้าหมีซ้อนค่ะซ้อนซ้อนเลยลูกซ้อนเจ้าซีลเลยลูกเหมือนเมื่อวานอ่ะที่
ตอน
อ่าที่เราเล่นอ่ะถือไม้ตรงนี้ถือไม้เอาไม้เอาไม้มาตรงนี้
ตอนมา
อ่า
สิ ตอนมาสิ
อ่าไปซ้อนเลยลูกไปซ้อนเลยอย่าลืมใส่หมวกกันน็อกด้วยนะลูกนะ
ตอนเลย
อ่า
แอ นแอนแอนแอ
อันนี้คือ
น
สายแว้น polar bear
แอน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 
อันนี้เจ้าซิล
แอน แอนแอน
กำลังแว้นสนุกสนานมากเลยค่ะ แว้นมาข้างหน้าด้วยได้ไหมคะซิลแว้นมาข้างหน้ากระโดดว่ายน้ำนะลูกนะ
แอนแอน
ใน winter ใช่ไหมโอ้โหหิมะ น้ำก็เย็นสบาย น้ำสดชื่นมากๆเลยนะคะ
ให้ตรงนู้นน่ะอย่าไปนะเพราะว่ามันมีปลาแฮกฟิชจะกินเธอ
นั้นเตือนละ
ขอบคุณที่เตือนฉันนะ ไม่เป็นไรแต่ฉันจะพาแต่ฉันจะพาไปแม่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  ดึง ผ่านไปได้แล้วล่ะ
อ่า โอเคงั้นที่ polar bear นะคะ
ที่มาดูมาดูที่บ้านฉัน
เมื่อ โอเค
มาดูที่บ้านฉันสิ นี่
เออซิลเล่นต่อ
ครอบครัว แมวน้ำของฉัน
เออโอเคซิลคะซิลตอนนี้เล่นเหนื่อยหรือยังเล่นเหนื่อยหรือยัง
ผมไม่มีหมดพลังหรอก
โอ้ น่ากลัวไหมคะคุณแม่
เพราะว่า
ประโยคนี้น่ากลัวไหมคะ
ดูดดูดพลังมาจากคนอื่นคนอื่นถึงต้องง่วง
เออมาขอขอไม้หน่อยค่ะคุณซิลอ่าจากนั้นนะคะพอเล่นกับเจ้าซิลจนเหนื่อยล้าแล้วนะคะอ่าได้เวลาโบกมือ bye bye ละโบกมือ bye bye อ่ะซิลโบกมือ bye bye หน่อย bye
บายบายนะซิล เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะ บายบาย
อ๋อขอบคุณ
ตอนนี้เธอต้องไปทำอาหารแล้วสินะ
โอเคขอบคุณนะนะซิล bye bye อ่าขอเสียงปรบมือให้ซิลหน่อยค่ะซิลด้วยอ่ะไม่เป็นไรโอเค so มาแล้ว polar bear นะคะจากนั้น polar bear เหมือนเด็กๆเลยกำลังสนุกเล่นทั้งวันเลยจากนั้นก็เลยมองซ้ายมองซ้ายก่อนมองซ้ายมองขวามาเด็กๆข้างหน้านั่งลงนิดนึงลูกนั่งลงนิดนึงอ่ามองซ้ายมองขวาอะไรหายไปคะตอนนี้แม่แม่หมี polar bear อยู่ไหนแม่หมี polar bear อยู่ไหนหาไม่เจอไม่เจอเลยทันใดนั้นก็สะบัดตัวสะบัดน้ำออกสิสะบัดน้ำออกแม่หาไม่เจอนะคะก็มาเจอกับคุณอะไรคะกวางมูสในใครรับบทกวางมูสลูกอ่านาบุญนาบุญใช่ไหมนาบุญเป็นนากวางมูสใช่ไหมอาจเป็นนาเป็นกวางมูสใช่ไหมลูกโอเคขอบคุณคนบรรยายลืม <laughs> นะคะอ่ะมาเลยค่ะกวางมูสมาเลยอ่ะถามหาแม่เลย
กวางมูสนายเห็นแม่ฉันไหม เออ ลองตรงไปทางนู้นสิ มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอาจจะอาจจะเห็นแม่เธอก็ได้นะ แล้วทางซ้ายไม่มีหรอ ทางซ้ายไม่มี ทางขวาก็ไม่มีหรอ ไม่มี แล้วข้างบนน่ะ ไม่มี ถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะลองไปถามเด็กผู้หญิงดูนะ โอเค แต่ฉันจะบอกทาง เขาอยู่ข้างหลังนู่น ขอบคุณนะ
ขอบคุณกวางมูสมากเลยค่ะอ่ะต่อไปนะคะ เจ้าหมี polar bear เนี่ยหมีน้อยเนี่ยก็เดินหาแม่หาไม่เจอ แต่ว่าได้คำแนะนำจากเจ้ากวางมูสว่าให้ไปหาตรงที่มีคนตกปลาอ่ะมุกคนตกปลามาข้างหน้าหน่อยได้ไหมคะ คนตกปลาหลับหรือยังคะ <laughs> คนตกปลาฉันนั่งตกปลาอยู่ที่จริงใจ เอาเก้าอี้มาด้วยลูก เอาเก้าอี้มาด้วย เอาเก้าอี้มาด้วย อ่าวางเก้าอี้ลงเลยลูก อ่านาบุญวางเก้าอี้ลงเลย อ่านาบุญนั่ง ขอต้อนรับน้องนาบุญ โยอ่ะนาบุญทำท่าตกปลาหน่อยลูกทำท่าตกปลายังไง ชิวอ่าได้ปลาได้ปลาได้ปลาหมุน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 ได้ปลาได้ปลาได้ปลาอ่ะเก็บปลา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 อ่าตกปลาอีกชิวนี่เลยต้องตกปลาอยู่ที่ขั้วโลกเหนือค่ะทุกคนไม่ธรรมดา เจ้าหมีลูกหมีก็เดินมาด้วยความอ่อนล้าและหิวโหยหิวมาก
หิวจัง
อ๋อลืมเปิดลืมเปิดหน้านี้นะคะลืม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  <laughs> อ่าแบ่งปลาหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้
อ่าแบ่งปลาให้กับลูกหมีกินหน่อยเร็วอ่าอ่ากินปลาอย่างอิ่มหนำสำราญเสร็จแล้ว ลูกหมีก็ถามนะคะ คนตกปลานะคะว่า
คนตกปลาเห็นแม่ฉันไหม เห็น
<laughs> ไม่ลังเลเลยเธอแม่แม่เขาคือใครอ่ะลูกแม่เขาคือใครอ่ะ
อยู่ที่
แม่เขาคือ
อยู่ที่ในถ้ำ
โอ้อยู่ที่ในถ้ำแม่กลับไปแล้วเหรอโอ้แม่เขาอยู่ที่ในถ้ำนะคะอ่ะจากนั้นนะคะคนตกปลาก็รับอาสาจะพาหมีน้อย polar bear ไปหาแม่ไหนทำยังไงคะอ่าเอาบอกหน่อยบอกหมีบอกหมีหน่อยว่าจะพาไปหาแม่
จะพาไปหาแม่
เออจะพาไปหาแม่อ่ะยืนขึ้นได้เลยจ้าคนตกปลาตกมานานแล้วเอาปวดเมื่อยเอาบิดหน่อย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 บิดตัวบิดตัวลูกบิดตัวบิดตัวคลายเมื่อยหน่อยบิดตัวคลายเมื่อยนาบุญบิดตัวคลายเมื่อยหน่อยตกปลามานานเนื้อเมื่อย <laughs> น่ารัก <laughs> โอเคอ่ะพาหมีไปหาแม่ได้เลยนั่งสเลปด้วยนะนี่นี่เลยนี่เลยเขาไม่ได้พาไปธรรมดานี่เลยมีใครจะจับกวางกับจับเจ้าคนหาปลากับเออไม่ใช่กวางหมาหมามีใครจะลองจับไหมอ่ะมาเลยลูกมาลองจับเลย อ่า ลูบเลยลูก ลูบเลย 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 เป็นยังไงบ้างคะ
นุ่ม
นุ่มใช่ไหมลูก อ่ะลองจับตรงนี้อีกสิ เป็นไงบ้าง
นุ่มๆ
อ่า นุ่มๆนะคะ นุ่มเลยใช่ไหมลูก อ่ะ ต่อไป คุณ อ่ะ คนตกปลา คนตกปลาก็พาลูกหมีไปหาแม่หมี แม่หมีเชิญค่ะ ได้รับบทตอนนี้มาแล้ว อ่า พาไปเลย คนตกปลาพาไปหาแม่หมีเร็ว เจอกันหรือยัง อ่ะ ส่องสิ ส่องสิ เจอกันหรือยัง ส่อง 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 เจอกันหรือยัง อ่ะ เจอกันแล้ว อ่ะ ดีใจ ดีใจจัง เจอคุณแม่แล้ว เอาเก็บพ็อป อ่า ดีมากเลยคนตกปลา อ่ะ เจอกันแล้วบอกว่าไงคะ แม่หมีกับลูกหมี
แม่
ดีใจไหมคะ แม่หมีรู้สึกยังไงบ้าง ที่เจอลูก
ดีใจ
ดีใจ ดูแม่เหมือนแม่หมีไม่กระตือรือร้นที่จะตามหาลูกเลย <laughs> ดีใจมากที่ลูกไปหากินไกลฉันจะได้พัก <laughs> วันพรุ่งนี้นะ อ่ะ เอาวันนี้ใครมากับคุณแม่เหมือนแม่หมีบ้าง ยกมือสิ ยกมือสิ อ่ะ ยกมือ ยกมือ ไหนแม่อยู่ไหน แม่อยู่ไหน ไปกอดคุณแม่ ไปกอดคุณแม่ เหมือนแม่หมี เย้ กอดคุณแม่ ไหนไหนใครมากับแม่ไปกอดคุณแม่เหมือนแม่หมีเลย โอ้ย กอดแรงเลย กอดแรงเลย โอ้โห กอดคุณแม่ โอ้โห โอ้น้ำตาต้องไหลแล้วไหมตอนนี้ บทนี้น้ำตาต้องไหลแล้วนะ คุณแม่น้ำตาต้องไหลแล้วนะ กอดคุณแม่นะคะ เหมือน เหมือน อ่ะ อ่ะ ลืมไหนล่ะ ลูกหมีกอดแม่อยู่ไหน เดี๋ยวนะหาก่อน อ่า นี่ไง นี่ไง <laughs> ลืม ลูกหมีก็กอดแม่ อ่า แบบนี้เลยนะคะ เด็กๆเห็นลูกหมีกับแม่หมีไหมคะ เขารักกันเนาะ เขากอดกันใช่ไหม อ่า เด็กๆรู้ไหมว่าตอนนี้นะคะ หมีขั้วโลกเนี่ย ก็ได้รับผลกระทบนะ โลกร้อนขึ้นใช่ไหม อากาศก็ร้อนขึ้นนะคะ จากการที่โลกร้อนเนี่ย หมีไม่มีที่อยู่เลยนะ เด็กๆนะ
มันก็ดีนะ เพราะว่า มันจะได้กินแมวน้ำ
มันจะได้กินแมวน้ำ โลก โลกร้อนก็ดีครับ น้ำแข็งละลายหมีจะได้กินแมวน้ำครับ นะ อ๋อ นะคะ อ่ะ ขอบคุณนักแสดงของเรามาก เชิญนักแสดงด้านหน้าหน่อยค่ะ เชิญค่ะ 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 นะ คุณหมีน้อย คุณลูกหมี เชิญค่ะ น้องเวียงพิง อ่า น้องเวียงพิง หมีน้องเวียงพิงเหรอลูก ใส่หมีด้วยลูก หมี อ่า หายไปไหนแล้วล่ะ อ่า อ่ะ ใครอยากใส่อันนี้บ้าง ใครอยากถ่ายรูปด้วยกันบ้าง เมื่อกี้ น้องช้อนชาลูก ช้อนชามา ช้อนชามา ช้อนชา อ่ะ ลินดี้ ลินดี้มาลูกมา โอ้ย น่ารักจุงเบย น่ารักจุงเบย เดี๋ยวมาเล่นเกมสปริงกันต่อนะลูกนะ อ่ะ ใครจะถือหนังสือ Polar Bear บ้าง อ่า ถือ Polar Bear ลูก ถือหนังสือนะคะ อ่ะ ถ่ายรูปกับพี่ อ่าหนูถือได้ไหมลูก มาถ่ายด้วยกันมาเลยลูก เชิญจ้าลูกมาเลย มา มา มาถืออะไร มีพ็อปอะไรให้ถือดี อ่ะ ขออีกสามคน ขออีกสามคน อ่า มี มีอะไรให้ถืออีกสามคนแน่ โอ้ยหนักจังเลย อ่ะ คนตกปลามาเลย คนตกปลา คนตกปลาเชิญครับ คนตกปลาเชิญครับ รักแม่ แม่ไม่ตามหาเลย รักแม่มาก อ่า ลินดี้ ลินดี้ทางนี้ลูก ลินดี้ทางนี้ข้างหน้าเลยลูก อ่า อ่า ไป